ต้องบอกกันเลยนะคะ ว่าช่วงนี้คืออากาศร้อนมากร้อนจนแบบจะทนไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะคะเอาเป็นว่ามาดูความสดชื่นเย็นสบายตาที่ร้านนี้ดีกว่านะคะ ก็สวัสดีค่ะณตอนนี้คุณลูกค้าก็อยู่กับ เอ็ม ซี หัวเม้งเม่งนะคะ ประจำร้านสยามยมเดมไบหรือ Suzuki SMB Suphanburi นั่นเองค่ะ ที่ท่านจะขาดพี่สาวคนนี้ไปไม่ได้เลยนะคะ ขอเชิญพี่วาดมารีสุพรรณบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
อากาศร้อนๆเนาะช่วงนี้นะคะยังไงก็คือระวังเรื่องของโรคของ heat stroke นะคะ ก็ดื่มน้ำกันเยอะๆนะคะ
อ่า
อันนี้เป็น
ใช่ค่ะ
ข้อแรกที่แบบอยากให้คุณลูกค้าได้รับทราบนะคะเดี๋ยวอ่า ขออนุญาตเล่าเรื่องที่บ้านให้คุณลูกค้าฟังเล็กๆน้อยๆนะคะพอดีว่าปกติเนี่ยทุกเช้านะคะพี่วาดก็จะไปช่วยคุณแม่ทำกับข้าว
อ่า ค่ะ
แล้วพอดีก็จะมีแถวบ้านมีน้องแถวบ้านเขาก็จะบวชพระอะไรเงี้ยเขาก็มีเครื่องเสียงก็จะมีเพลงเข้ามา
อืม ค่ะ
เราก็ร้องเลยค่ะ ยี่สิบเอ็ดมิถุนาขอลาบวชแม่ก็บอกว่ามันไม่ใช่ลูกมันไม่ได้ร้องอย่างนี้แล้วแม่ก็แบบร้องร้องให้พี่ให้พี่วาดฟังนะ
อ่าสไตล์ผู้ใหญ่อ่า
ร้องอาสไตล์ ยี่สิบเอ็ดมิถุนาขอลาบวชนี่แต่แม่บอกว่าไม่ใช่ต้องสูงกว่านี้ พี่วาดไม่สามารถแล้วค่ะแม่ แม่คะอ่ะอยากให้น้องก้อยร้องบ้างคนสุพรรณนี่อะไรนะไวยเพชรเพชรสุพรรณอะไรนะไวยพจน์
อ๋อ อ่ะไวโพส ไวโพสแม่ เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมช็อตเลยกำลังมอง โอ้พี่ว่ามันมั่นใจมากมันเป็นลูกช็อตเป็นลูกช็อตว่าแต่เรามัวกำลังมองฝั่งนี้อยู่อะไรอย่างนี้นะคะ เอ้ย ยี่สิบเอ็ดมิถุนาขอลาบวชแม่ ลาพ่อลาแฟนลาลูกลาเมีย สวัสดีสวัสดีค่ะลาแล้วค่ะ
มีพวงมาลัยพวงมาลัยให้เลยอ่ะ
ขอแบงค์เทาได้ไหมคะ
อ่า
อ่ะ
วันนี้นะคะจะมาขอแนะนำตัวเครื่องยนต์เรือ อะไรคะ
ดี เอฟ หกค่ะ
อ่า ดี เอฟ หก เออ ดี เอฟ หก ดีเอฟ
เดี๋ยวนะ กลับกลับมาจากยี่สิบเอ็ดค่ะ
หกแม่
อ่า
ดี เอฟ หก นะคะ A นะคะไม่ว่าจะเป็นหางสั้นหรือหางยาวนะคะจะมีถ้าเป็นหางสั้นจะเป็น ดี เอฟ หก เอ เอส นะคะหางยาวจะเป็น
ค่ะ
ดี เอฟ หก เอ แอล จะเห็นได้ว่า body ตรงการวัดหางความยาวนะคะก็จะเป็นตั้งแต่ตรงนี้นะคะจนถึงตรง gravity plate ตรงนี้นะคะก็คือจะได้ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะเหมาะสำหรับท้ายเรือที่มีความสูงประมาณ ห้าสิบ เซนนะคะคุณลูกค้า อันนี้ก็คือเป็นตัวที่เราเรียกได้ว่าเป็นการวัดว่าเอ้ยความยาวหางเราต้องใช้เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะถ้าเป็นตัวหางสั้นนะคะก็จะขึ้นมาอีกนิดนึงเป็น สิบเจ็ด นิ้วนะคะตัว body ของเขาเองเนี่ยตัวคันเร่งนะคะก็จะเป็นเหมือนคันเร่งมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาก็มีตัวปรับความหนืดเหมือนเดิมค่ะตัวปรับความหนืดนะคะว่าเราจะให้เขาค้างแบบว่าหนืดเยอะหนืดน้อยสามารถปรับ adjust ตรงนี้ได้เลยนะคะวิธีการสตาร์ทเครื่องยนต์เรือนะคะเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีถังน้ำมันในตัวนะคะสามารถเติมได้หนึ่งลิตรนะคะอยู่ด้านบนนะคะเติมก็เหมือนกับเครื่องยนต์เรือของ สองจุดห้า แรงนะคะเติมก็คือเติมฝาด้านบนตรงนี้ได้เลยเปิดแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก่อนที่เราจะสตาร์ทเราก็ต้องมาเช็คก่อนว่าตัว clamp ตรงนี้อยู่กับเราหรือเปล่าเราอาจจะคล้องมือก็ได้เวลาเราขับใช่ไหมคะเราก็คล้องมือได้นะคะหรือว่าจะแบบมาเกี่ยวไว้ที่เอวก็ได้เหมือนกันเพื่อ ความปลอดภัยของเราเองในกรณีที่เราเกิดอุบัติเหตุซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้อยากให้เขาเกิดอุบัติเหตุนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุแล้วเกิดเราตกลงเรือตัวนี้ถ้าเกิดหลุดออกมานะคะตรงก้ามปูเนี่ยเขาจะ stop ไม่ให้เครื่องยนต์เรือคือดับทันทีนะคะจะดับทันทีเลยไม่สามารถไปไหนได้ก็เป็นความปลอดภัยของตัวเรือเราเองและตัวเราเองและก็ผู้โดยสารที่อยู่ในสัญจรแม่น้ำด้วยกันนะคะอ่าอันนี้เป็นข้อความปลอดภัยนะคะมีโช้คให้เหมือนเดิมค่ะตัวนี้ก็มีโช้คนะคะถ้าสตาร์ทติดยากเหมือนมอเตอร์ไซค์ค่ะดึงโช้คค่ะ อ่ะดึงโช้คนะคะแล้วก็สตาร์ทเป็นชักคันเร่งตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นสายเชือกดึง นะคะอ่าสตาร์ทตรงนี้นะคะเรามาดู body รอบๆของตัวเครื่องกันเลยค่ะตัวเครื่องของ ดี เอฟ หก เอ เอส เนี่ยน้ำหนักเขาอยู่ที่ สี่กิโลกรัมนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นตัว ดี เอฟ หก เอ แอล นะคะอยู่ที่ ยี่สิบห้ากิโลกรัมนะคะ อ่าจะเห็นได้ว่าตัวเครื่องเนี่ยตัว body ของเขานะคะที่พี่ว่าแจ้งไปก็จะมีเรื่องของเกียร์เกียร์นะคะก็จะมีเกียร์เดินหน้าก็คือหักตรงนี้เลยนะคะแล้วก็เกียร์ถอยหลังนะคะตัว ดี เอฟ หก เอ แอล เป็นเครื่องยนต์เรือสี่จังหวะนะคะเดี๋ยวเราค่อยๆดูภายนอกไปก่อนนะคะก็จะมีเกียร์เดินหน้าเกียร์ถอยหลังนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบบ adjust ตัว transom ได้เหมือนกันนะคะเป็นตัวนี้นะคะสามารถ adjust ได้เลยในกรณีที่เราเจอน้ำตื้นน้ำลึกหรือว่ากรณีที่แบบว่าปรับให้เหมาะสมกับระดับน้ำนะคะสามารถ adjust ได้นะคะแล้วก็ตัวด้านล่างนะคะก็จะเป็นเรื่องของตัวตัวน้ำมันเกียร์นะคะก็จะมีคำว่า oil เช่นเดิมค่ะ อ่าตัวนี้นะคะจะมีคำว่า oil เมื่อเช่นเดิมนะคะ oil นะคะก็คือจะเป็นตัวจุดถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะอ่าเห็นเนาะเวลาที่เราถ่ายนะคะก็หาภาชนะมารองรับแล้วก็จริงๆตัวน้ำมันเกียร์พวกนี้เราก็สามารถไปแบบใส่ตามขาโต๊ะกันมดขึ้นโต๊ะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็ยังเป็นประโยชน์อยู่ยังไงก็ถ้าเราไปใช้ได้ก็ดีค่ะก็เวลาที่เติมก็เหมือนเดิมนะคะตัวน้ำมันเกียร์เองเนี่ยเขาจะเป็นหลอดนะคะก็บีบจากข้างล่างขึ้นข้างบนเพื่อให้ไม่เกิดสุญญากาศคือห้ามมีอากาศเข้าไปอยู่ในตัวของเอ่อ ในในตัวเกียร์เลยนะคะ นะก็จะเห็นได้ว่าตัวบีบใส่เข้าไปนะคะจนทั้งล้นแล้วเราก็ปิดเหมือนเดิมนะคะจะเห็นว่าทุกเครื่องของเครื่องยนต์เรือซูซูกินะคะจะมีตัว Air Node ให้นะคะเพื่อเป็นการป้องกันความสึกกร่อนของตัวเครื่องเพราะว่าทุกครั้งถ้าเกิดมีการสึกกร่อนเขาจะมาสึกกร่อนตรงนี้ก่อนคุณลูกค้าต้องสังเกตทุกครั้งนะคะว่าตัว Air Node ของคุณลูกค้าเนี่ยสภาพเนี่ยยังหนาอยู่ไหมหรือบางแล้วนะคะเพื่อจะได้ทำการเปลี่ยนตัว Air Node นะคะ พอดูภายนอก body นะคะจุดหนึ่งนะคะตรงนี้จะเป็นตัว เรียกได้ว่าเป็นการปรับคอว่าให้หมุนได้หรือหมุนไม่ได้นะคะอันนี้พี่วาดล็อกไว้นะจะไม่สามารถหมุนได้นะคะอันนี้คลายแล้วนะคะ ก็จะหมุนได้นะคะความหนืดความเบาเราสามารถแบบปรับได้เลยตามที่เราต้องการนะคะ นี้นะคะตัวเครื่องของเครื่องยนต์เรือ ดี เอฟ หก เอ เอส นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงนะคะก่อนที่เราจะไปดูด้านในนะคะขออนุญาตยกหางให้ดูก่อนนะคะว่าเวลาที่เราไปเล่นแม่น้ำแล้วเนี่ยตัวหางเขาสามารถยกได้จริงๆยกได้ทางนี้เลยนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าตัวพี่วาดเองเนี่ยค่ะไม่สูงกว่าตัวเครื่องเลยจะทำให้ยกลำบากเดี๋ยวยกหางด้านล่างให้ดูนะคะ ขออนุญาตหมุนตัวเครื่องก่อน น้ำหนักเขาแค่ถ้าเป็นตัวหางยาว ยี่สิบห้า กิโลกรัมนะคะหางสั้น ยี่สิบสี่ กิโลกรัมเป็นเครื่องยนต์เรือที่พกพาง่ายน้ำหนักไม่ได้เยอะนะคะ อ่าจะเห็นได้ว่า อ่าเราสามารถยกได้ง่ายๆเลยเขาจะมีแก๊กของเขาเนี้ยค่ะก็สามารถค้างได้เลยนะคะเขาจะมีด้วยด้วยกันทั้งหมดสามระดับด้วยกันอันนี้ขออนุญาตระดับเดียวนะคะขออนุญาตจับเหมือนเดิม อ่า มีดังแก๊กแก๊กแก๊กค่ะเขาจะมีด้วยกันสามระดับด้วยกันนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยค่ะ ตัวเครื่องตัวนี้นะคะออปชั่นพิเศษของเขาคือเขาสามารถมีถังน้ำมันเสริมด้านนอกได้ด้วย ลืมโชว์ด้านนอก นี่เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในแล้วเดี๋ยวจะงงตัวด้านนอกตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเขาจะเป็นแบบ สายเสียบน้ำมันเพิ่มเติมได้นะคะคือสามารถใช้ถังด้านในก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้ถังด้านนอกก็ได้นะคะ
แทนแทน
แทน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 เล่นดนตรีเอง อ่า อ่าเวลาเปิดฝานะคะเราเปิด มันจะมีป๊อปแป๊ะสองด้านลืมโชว์ให้ดู ตัวเครื่องตัวนี้นะคะจะเป็นป๊อปแป๊ะเหมือนปิ่นโตนะคะด้านหลังหนึ่งข้างนะคะแล้วก็ด้านหน้าอีกหนึ่ง นะคะ เวลาเปิดนะคะยกนี้เลยค่ะนี่เขาจะมีที่จับให้ยกง่ายๆนะคะยกเลยค่ะ อ่าเห็นสภาพด้านใน อ่ะ สภาพด้านในนะคะก็จะมีถังน้ำมันเชื้อเพลิงด้านในนะคะแล้วก็มีหัวเทียนหนึ่งหัวเทียนนะคะ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเติมน้ำมันเครื่อง นี่จุดเติมน้ำมันเครื่องนะคะแล้วก็มีตาแมวตรงนี้นะคะตรงนี้คือเราจะไม่เห็นระดับน้ำมันเครื่องเพราะว่าตัวนี้ยังไม่ได้เติมน้ำมันเครื่องนะคะคุณลูกค้าเครื่องที่แบบว่า เออเรายังไม่ได้เติมน้ำมันเครื่องแต่ว่านี่เป็นจุดเติมน้ำมันเครื่อง เห็นเนาะอ่า จะเห็นได้ว่าตัวนี้จะมีกรองน้ำมันเชื้อเพลิงหนึ่งจุดเพราะว่าเข้าถัง แล้วก็มีกรองน้ำมันเชื้อเพลิงอีกหนึ่งจุด ด้านนี้เพราะว่าใช้ถังด้านนอกนะคะซึ่งตรงนี้ซูซูกิมารีนสุพรรณเนี่ยก็จะเอ่อ ซูซูกิเครื่องยนต์เรือซูซูกิอะค่ะก็จะมีการดีไซน์เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะคะ แล้วถังน้ำมันที่ใช้ใช้ขนาดถังเท่าไหร่ได้บ้างเราสามารถใช้ถังขนาด ยี่สิบห้า ลิตรก็ได้นี่ตัวถัง ยี่สิบห้า ลิตรเนี่ยจะมีตัวลูกลอย นะคะบอกว่าเอ้ยเห็นไหมอ่ะ
เห็นค่ะ
นี่เนาะลูกลอยนะคะเห็นไหมคะว่ามีแบบน้ำมันเต็มน้ำมันเหลือครึ่งนึงหรือว่าน้ำมันใกล้หมดแล้วนะคะเห็นนะคะอ่าเห็นหน้าใกล้ๆอย่าตกใจนะคะ <laughs> อ่าค่ะตัวนี้เป็นถัง ยี่สิบห้า ลิตรนะคะที่ทางซูซูกิเขาดีไซน์มานะคะก็เรียกได้ว่าตัวนี้เหมาะสำหรับสายตัวต่อเนี่ยเป็น สิบสาม มิล
อืม
นะคะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกสายที่ต่อเข้ากับถังต้องรู้เราต้องรู้ด้วยนะคะว่าตัวที่ออกจากถังเนี่ยกี่มิลนะคะก็สามารถใช้กับถังขนาด
ค่ะ
สิบสอง ลิตรได้ด้วยเหมือนกันนะคะและก็ต้องเลือกสายให้ถูกต้องด้วยเพราะว่าตัวเครื่องเองเนี่ยค่ะเขาเข้าเครื่องที่ขนาด หกจุดหก มิลนะคะแล้วก็ตัวถังเนี่ย สิบสาม มิลค่ะ อันนั้นที่ว่าโชว์แล้วเนาะแต่ว่าทางด้าน YouTube อาจจะเห็นไม่ชัดเจนอ่าอันนี้คือเข้าถังนะคะอันนี้คือเข้าเครื่อง เข้าเครื่องนะคะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเข้าถังเข้าเครื่อง
อ่าบางคุณลูกค้าจะมองไม่เห็นภาพ
อ่าวิธีการใส่นะคะจะเห็นได้ว่าเขาจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ
ตัวตัวตัวดูดหรือเปล่าคะ เรียกเรียกภาษาบ้านมากเลยอะ
อ่าเขาต้องเราต้องกดอีกนิดนึงนะคะแล้วก็ไปเสียบใส่ได้เลยค่ะ มันต้องวางกับพื้นอ่ะพี่ว่าไม่ถนัด
อ่ะเอาเป็นว่าอันนี้พี่ว่านทำท่าให้ดูนะคะว่าใส่หัวตรงนี้นะ
อ่า อ่าค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะใส่ที่ตัวเครื่องนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งลูกศรเนี่ยเขาจะมีชี้อยู่แล้วว่าอันไหนคือน้ำมันเข้าไปทางไหนนะคะจะเห็นได้ว่าอันนี้จะเห็นได้ว่า นี่เลยค่ะ เขาจะวิ่งไปทางนี้ก็คือว่าจากถังน้ำมันไปที่ตัวเครื่อง จากถังน้ำมันไปที่ตัวเครื่องนะคะทุกครั้งที่สตาร์ทนะคะ ต้องสตาร์ทในน้ำเท่านั้นนะคะแล้วก็น้ำจะต้องพุ่งออกมาจากตัวเครื่อง ซึ่งรูระบายน้ำของตัวนี้จะอยู่ด้านล่างพุ่งออกมาอย่างนี้อ่า
อันนี้ พุงปุ๊บ
ต้องเรียกได้ว่าเราต้องมีน้ำ น้ำประมาณนี้เลยก็ได้ค่ะ เรียกได้ว่าเวลาที่เราสตาร์ททุกครั้งห้ามสตาร์ทแห้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวใบพัดเอ่อเรียกว่ายางพัดน้ำจะไหม้ได้นะคะทุกครั้งที่สตาร์ทเครื่องหรือเดินแล่นเครื่องในแม่น้ำให้สังเกตด้วยว่ามีน้ำพุ่งหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดกรณีเกิดน้ำไม่พุ่งเนี่ยแสดงว่าเครื่องเรามีความผิดปกติและก็ต้องมาดูกันว่าเกิดจากอะไรนะคะ แต่ว่าก็คือให้สังเกตได้ว่ามีน้ำพุ่งตลอดเวลานะคะแน่
ราคานะคะวันนี้เรานำเสนอ ดี เอฟ หก เอ นั่นเองนะคะวันนี้พี่บ้านบอกว่าหางสั้นและหางยาวนะคะแต่ตัวที่เรานำเสนอ present อยู่ณตอนนี้เป็นตัวหางยาวคือ เอ แอล นั่นเองนะคะแต่ราคาอ่าวันนี้เราก็จะมาบอกเลยนะคะราคาของ ดี เอฟ หก เอ เอส นะคะราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ แต่สำหรับหางยาว body แบบนี้นะคะ ดี เอฟ หก เอ แอล นะคะราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
วิธีการจัดเก็บนะคะ
นี่มีสามแบบตอนนี้น้องก้อยจำได้ลูกค้าชอบ
อ่า
และลูกค้าชอบมากเลยน้องก้อยกิ้งไปกิ้งมานะคะลูกค้าบอกน้องก้อยกิ้งไปกิ้งมาก็คือวิธีการจัดเก็บของ
อ่า
ดี เอฟ หก เอ นะคะมีทั้งหมดสามแบบด้วยกันก็คือหน้าตรงแบบนี้
อ่า
นี่คือหน้าตรงก็คือเรานอนหงายตรงไปเลยนะคะหรือ ได้ทั้งสองทิศทางก็คือเป็นนอนตะแคงตะแคงฝั่งนี้ก็ได้นะคะหรือจะเป็นตะแคงฝั่งขวาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
อ่า
ถ้ามีหมอนกับผ้าห่มนี่คือดีมากเลยนะคะ <laughs> ง่วงทันที
อ่าวิธีถ้าเราวางนอนนะคะคุณลูกค้าเราต้องทำยังไงคะ ให้หัวสูงเข้าไว้
ให้หัวสูงหัวสูงไว้ก่อนนะคะ
อ่าก็คือพยายามหาอะไรหนุนเพื่อ
ใช่
เรามีน้ำมันเครื่องเติมเข้าไปแล้วใช่ไหมคะเกิดแบบกรณีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้เขาสูงเข้าไว้ดีที่สุดนะคะจะได้ไม่เกิดการรั่วไหลรั่วซึมกันได้นะคะ
อืม ใช่ค่ะอ่าบอกราคาไปแล้วนะคะแต่ที่สำคัญคุณลูกค้าบอกว่ามีโปรอะไรหรือเปล่า
อ่าจัดไปเลยค่ะน้องก้อยค่ะ
อ่า จัดไปเลยค่ะโปรของ ดี เอฟ หก เอ นะคะเราจัดให้ไปเลยแถมฟรีน้ำมันเครื่องยนต์เรือหนึ่งลิตรนะ
นี่
จัดส่งฟรีทั่วไท
เย
ย
้
สนใจรุ่นไหนสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ
เครื่องยนต์เรือหกแรงเนี่ยใช้ได้กับเรือขนาดไหนได้บ้างคะ
ถ้าน้องก้อยมองนะ เรืออลูมิเนียม
อ่าขนาดกี่ฟุตคะ
สิบฟุตได้ไหมคะ
สิบฟุตได้ค่ะ
สิบสองฟุตล่ะ
สองฟุตหนักไป
หนักไปแปดฟุต
อ่าแปดฟุตได้สิบฟุตแปดฟุตได้นะคะแล้วก็เรือยาง สามจุดสาม เมตรเรือยาง สามจุดหก เมตรได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เวลาที่เราเลือกใช้เครื่องยนต์เรือขนาดเครื่องยนต์เรือนะคะให้ดูด้วยว่าเรือของเราสามารถตัวท้ายเรือสามารถรับได้กี่แรงนะคะแล้วก็เราบรรทุกผู้โดยสารกี่ท่านนะคะเพื่อที่เราจะได้เลือกเครื่องยนต์เรือให้เหมาะสมกับเรือเรานะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าคุณลูกค้ามีคำถามข้อสงสัยในการเลือกใช้เครื่องยนต์เรือนะคะสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาตามที่น้องก้อยแจ้งได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ซูซูกิมารีนสุพรรณหรือว่าสยามยนต์โมเดิร์นไบค์ยินดีให้บริการค่ะ
ค่ะ พี่วาดมีอะไรอยากจะฝากกับคุณลูกค้าไหมคะ
ก็ถ้าเกิดคุณลูกค้าช่วงนี้นะคะ อย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ตอนแรกเลยเปิดคลิปมานะคะ เรื่องของอากาศร้อนนะคะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทานน้ำเยอะๆนะคะ มีเวลาก็ไปออกกำลังกายนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างเมื่อวานพี่วาดก็ไปว่ายน้ำมา เพราะว่ามันเย็นเด็กๆเยอะเลยค่ะ
อืม
เด็กๆเยอะมากเพราะว่าปิดเทอมเนาะอ่าก็สนุกสนานกันไปค่ะ
อืมใช่ใช่
ก็ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วย มีเวลาว่างก็ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะ เพื่อให้ร่างกายเรามีการเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญในช่วงหน้าร้อนดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ป้องกันเรื่องของโรค heat stroke ได้นะคะอ่าก็ถ้ายังไงคุณลูกค้าสนใจเครื่องยนต์เรือนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
ตั้งแต่ขนาดเล็กสุดเลย น้องก็ยืดเชิญน้องเขาออกมาหน่อยนี่ สองจุดห้า แรงนะคะเป็นเครื่องยนต์เรือ
นี่นะคะสองจุดห้าแรงยังมีอยู่
สี่จังหวะนะคะอ่า ไม่ว่าจะเป็นหกแรงนะคะ หางสั้นหางยาว หรือว่าจะเป็น อะไรนะน้องก้อยชอบมากสองจังหวะ สิบห้า เอ แอล หรือว่า สิบห้า เอ เอสหางสั้นหรือยังหางยาวเราก็มีนะคะอ่าหรือว่าจะเป็นเรือสปอร์ตยักษ์สองสี่ห้า
เอสค่ะ อ้าวเฮ้ยสปอร์ตยักษ์ก็ม
นะคะก็มีนะคะคุณลูกีค้า อ่าล่าสุดน้องก้อยอยากไปกระบี่
ใช่
อ่าคุณพี่ที่กระบี่ก็เลยสั่งเราไปเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันหลังชวนน้องก้อยไปด้วยนะคะ
อ่า ไม่มีว่าชวนไปน้องไปเองนะคะเจอกันที่กระบี่
น้องไปเอง ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ โอ้น่ารักมากเลยนะคะ
ค่ะ
น้องก้อยอยากไปเที่ยวกระบี่ก็มีลูกค้าจากกระบี่เลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่ค่ะ
ที่ติดตามพวกเรานะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่เล็กยันโตค่ะ
ค่ะ
อ่านยังไงแล้วนะคะ ก็ฝากร้านเราไปด้วยนะคะ ร้านสยามยมน้ำไบค์อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าสนใจในเครื่องยนต์เรือหรือเรือขนาดต่างๆนะคะ มาที่ร้านเราได้เลยนะคะ มาสัมผัสเครื่องยนต์เรือจริง ๆนะคะ มาสัมผัสเรือจริง ๆ หรือมาถ่ายรูปฟรีกับแอดมินทุกคนได้เลยนะคะ ถ่ายรูปฟรีหนึ่งรูปนะคะ นี่จะให้เลือกหรือจะเป็นแบบที่วาดอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ มาพูดคุยกับพวกเราได้นะคะ ที่ร้านสยามยมเดมไบค์อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวลงก้อยกับพี่วาดไปขอซ้อมเต้นหน้าหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวไง
ขอไปลำหน้าหน้าค่ะ
อ่าคลิปหน้าจะมีอะไรมาให้ติดตามก็อย่าลืมกันด้วยนะคะ อันว่าณตอนนี้เวลานี้เราขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Stepping into the club now. I know you notice me. Wanna be your medal. First prize, although you she.